ทันเดอริน เล่มที่1สายลมจันทรา ตอน พลังเนตรมหาเวท เฟปรากฏกายขึ้นบนชั้นสูงสุดของหอคอย ซึ่งเป็นที่สถิตของหนึ่งในปรมาจารย์ทั้งหกแห่งดาวสายฟ้า เธอเห็นคาเทนยืนกอดอกนิ่งเบื้องหน้าเป็นดวงแสงเหตุการณ์ขนาดใหญ่ ภายในเป็นภาพฟาที่กำลังดิ้นรนอยู่ในด่านกลพิสดารบางอย่าง ดูท่าฟาคงยากเอาชนะความหวาดกลัวในจิตใจ เฟเปรยขึ้น คาเทนแค่ยิ้มขึ้นที่มุมปากเธอยังไม่ละสายตาจากดวงแสงเหตุการณ์นั้น ความกลัวเป็นสิ่งที่แฝงลึกอยู่ในใจของทุกจิตวิญญาณ แม้จะมีพลังอำนาจสูงล้นเพียงใดหากไม่สามารถรู้แจ้งเห็นจริงในชีวิต พวกเขาย่อมหวาดกลัวในสิ่งที่พวกเขาไม่อาจคาดเดาได้เหล่านั้น คาเทนจอมปรมาจารย์แห่งความหยั่งรู้พูดถึงสัจธรรมแห่งความหวาดกลัวก่อนจะหันมาทางเฟ ฟายังคงใช้สายเวทต่อสู้อย่างสุดฝีมือแต่ก็ไม่มีวี่แววจะเอาชนะได้ เฟมีแววสงสารเพราะเธอเห็นฟามาตั้งแต่เป็นทารก ฟาปีศาจเหล่านั้นเกิดขึ้นในความคิดของเธอเองไม่มีมหาเวทใดทำลายมันได้หรอก เฟได้แต่พึมพำเบาๆคล้ายจะพยายามสื่อถึงเด็กน้อยในดวงแสงนั้นคาเทนพลันแย้มยิ้มอย่างรู้ทัน ไม่มีประโยชน์หรอกสนามของด่านกลไม่อนุญาตการแทรกพลังใดทั้งสิ้น ฟาจะต้องผ่านด้วยตัวเขาเองเท่านั้นคาเทนช่วยสะกิดเตือนเฟค่อยหันหน้ามา และถ้าเขาผ่านไม่ได้เล่าเฟเอ่ยถามคาเทนยังไม่ตอบคำทันที เธอค่อยปลายตาไปมองฉากเหตุการณ์ในดวงแสงต่อ เขาก็ไม่คู่ควรเป็นหนึ่งในยอดแห่งดาวสายฟ้าคาเทนพลันตอบกลับ เฟคล้ายอับจนถ้อยคำเธอย่อมเข้าใจความหมายในคำพูดของคาเทนดี หากฟาเอาชนะความหวาดกลัวไม่ได้เขามีแต่จะเป็นตัวถ่วงของกลุ่ม หรือไม่ก็อาจเป็นจุดอ่อนอันยิ่งใหญ่ของกลุ่มเลยทีเดียว แต่แล้วภาพในดวงแสงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อฟาคล้ายจะยอมแพ้เขาทรุดกายลงนั่งกับพื้นอย่างหมดท่า ถอดแว่นออกและหอบหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน พวกเงาแสงของภูตร้ายก็ยังวงเวียนอยู่รอบตัวเขา ผมยอมรับแล้วครับผมไม่อาจเอาชนะพวกภูตเหล่านี้ได้ พลังของผมมีเพียงเท่านี้ผมขอน้อมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ฟากล่าวแล้วค่อยพริ้มตาลงรอคอยให้ภูตแสงเหล่านั้นเข้ามาจัดการกับเขาให้สิ้นเรื่อง แต่เหตุการณ์กลับผิดคาดเพราะภูตร้ายเหล่านั้นยิ่งมายิ่งเลือนลางจนสลายหายไปสิ้น ในที่สุดเขาก็เข้าใจคาเทนอุทานออกมาด้วยความยินดี เธอโบกมือวูบดวงแสงเหตุการณ์สลายหายไปทันที แต่ปรากฏเป็นร่างของฟาขึ้นแทนเฟก็แย้มยิ้มด้วยความยินดี ฟาเธอสอบผ่านแล้วเฟร้องเสียงหลง ทั้งวิ่งเข้าไปกอดเด็กน้อยไว้แน่นฟาลืมตาขึ้นมองด้วยความงุนงง เฟนี่ผมฟาเริ่มได้สติ เขากล่าวแล้วต้องหยุดเพราะเหลือบเห็นคาเทนก้าวเดินเข้ามาใกล้ เฟค่อยคลายอ้อมกอดเมื่อรู้สึกตัว เธอคงเข้าใจแล้วใช่หรือไม่ความกลัวเกิดจากความไม่รู้ การเอาชนะความกลัวจึงต้องชนะด้วยความรอบรู้ แต่มันเป็นการยากที่จะรู้ในสิ่งที่ตัวเรายังไม่อาจเข้าใจได้ ดังนั้นการเอาชนะความกลัวที่เร็วที่สุดก็คือการยอมรับความเป็นจริงของตัวเราเอง เธออาจถูกสอนให้ใช้พลังและความมุ่งมั่นในการเอาชนะ แต่บางครั้งการยอมรับในสถานภาพปัจจุบันของตน รู้ว่าเมื่อไรควรจะหยุดก็สามารถเอาชนะได้เช่นกัน คาเทนช่วยสรุปฟายิ้มให้เธอเด็กชายยกแว่นขึ้นสวม ผมจะจำไว้ไม่มีวันลืมเด็ดขาดตอนนี้คนอื่นเป็นยังไงบ้างครับ ฟาเริ่มคิดถึงเพื่อนเพื่อนเฟหันไปมองคาเทนเป็นเชิงขอความเห็น เมื่อเธอสอบผ่านแล้วฉันก็หมดหน้าที่และจะได้พักเสียที ทำไมไม่ไปดูพวกเขาด้วยตาตัวเองล่ะคาเทนเสนอแนะ ฟายิ้มออกมาด้วยความดีใจเปี่ยมล้นเขาหันไปทางเฟ หญิงสาวก็พยักหน้ารับยิ้มยิ้มแล้วทั้งสองก็อำลาคาเทนจากมา เฟกับฟาปรากฏตัวขึ้นงงๆ ทั้งสองเงยหน้ามองดูป้ายอาคารสถานที่ซึ่งคล้ายเป็นคาสิโนขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยป้ายที่มีแสงสีกระพริบพราย วิจิตรการตาและสว่างพราวไปทั่วบริเวณ มียวดยานจำนวนมากพากันสัญจรผ่านไปมาตลอดเวลา พวกเขาอยู่ที่นี่แน่หรือฮะ ฟาร้องถาม สีหน้าเด็กน้อยดูแตกตื่นเอาเรื่องเฟเองก็ไม่ต่างกัน ฉันก็ไม่แน่ใจ ก็เราไปที่หอคอยของท่านเมจาอาจารย์ของเธอมาแล้วไม่เจอใคร ฉันถามจากกลผู้ดูแลเขาก็ให้มาที่นี่ ฉันก็งงพอๆกับเธอนั่นแหละ เฟยอมรับตามตรงฟาเริ่มสำรวจรอบๆ พวกเขาอยู่ที่นี่จริงๆครับ ผมจับกระแสพลังของอาจารย์เมจาที่ผมคุ้นเคยได้ทางนี้ครับ ฟากล่าวหลังนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ หาเข้าไปในนั้นเหรอ เฟมีท่าทีหวาดหวาด ฟาจึงตัดสินใจดึงมือผู้ดูแลสาวให้ก้าวตามเข้าไป ภายในคาสิโนยิ่งตกแต่งได้โอโถงวิจิตรงดงาม และยิ่งใหญ่ตระการตากว่าภายนอกมีผู้คนพลุกพล่านเต็มไปหมด เฟเริ่มหันมองรอบๆคล้ายเป็นครั้งแรกที่เธอต้องเข้ามาในสถานที่ชุมชน ที่มีคนมากขนาดนี้ฟาคล้ายพบเห็นบางอย่าง นั่นไงที่ด้านนั้น ฟาชี้นิ้วประกอบแล้วรีบดึงมือเฟให้เข้าไปหา ทั้งสองแหวกผู้คนเข้าไปก็เห็นรินกับเมจา กำลังจดจ่อกับไพ่ที่คว่ำอยู่จำนวนหนึ่ง ยังไม่มีคนวางเดิมพันตามช่องต่างๆที่ตรงกับตัวไพ่นั้น ทุกคนก็คล้ายกำลังรอคอยการตัดสินใจของรินรอบบริเวณจึงเงียบกริบ ว่าไงรินรู้ใบที่ถูกหรือยัง เมจะยื่นหน้าเข้าไปกระซิบ เบื้องหน้าเขาคล้ายมีชิปเครดิตจำนวนไม่น้อย ดูเหมือนจะมือขึ้นเอามากๆเฟเห็นเขาก็ถึงกับอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออก ใบนั้นรินชี้มือไปทันทีสีหน้าเด็กสาวดูตื่นตัวเต็มที่ เมจาผลักกองชิปของตนออกไป พวกที่เหลือก็รีบแทงตามเจ้ามือที่เปิดให้เริ่มหันมองหน้ากัน อีกคนพลันแย้มยิ้มแล้วก้าวเข้ามา โอเคทุกคนวางมือได้แล้วครับผมจะเป็นคนเปิดไพ่เองชายคนนั้นกล่าว ทั้งเข้ามายืนแทนตำแหน่งคนเดิม มือของเขายื่นไปกุมไพ่ใบที่ถูกคาดหมายไว้ รินคล้ายรับรู้บางเรื่องเธอจ้องนิ่งไปที่ชายคนนั้นเขาก็คล้ายจะรับรู้เช่นกัน แกมีพลังจิตรินรับรู้เธอทุ่มพลังในการควบคุมจิตหนักขึ้น ชายคนนั้นมีทีท่าแข็งขืนเต็มที่จนกล้ามเนื้อที่แก้มเริ่มกระตุก นั่งเด็กบ้านี่แกเขาสื่อโทรจิตโต้ตอบกับรินทั้งเร่งเร้าพลังมาต้าน เมจากับพวกของเฟรับทราบทันทีเฟทำท่าจะขยับ เมจารีบปลายตาไปห้ามไว้พวกคนที่มุงกันอยู่ก็เริ่มมีแววงุนงง เปิดไพ่เลยเร็วเข้าเมจาพลันส่งเสียงร้องขึ้น เป็นผลให้พวกที่รออยู่พากันส่งเสียงเร่งเร้าขึ้นพร้อมกัน ทำให้สมาธิของชายคนนั้นเริ่มสั่นคลอน ชายอีกคนปลายตาไปที่กล้องจับภาพและไฟในห้องก็ดับมืดลง ทว่าที่โต๊ะของพวกรินกลับยังมีแสงสว่างอยู่ จากโคมแสงในมือของเมจาไม่รู้เขาไปเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่ คนที่อยู่ในโต๊ะอื่นก็พากันหันความสนใจมา แล้วชายคนนั้นก็ต้องถูกบังคับให้เปิดไพ่ออก เมื่อเขาเกิดความหวาดวิตกขึ้นชั่ววูบเป็นช่องโหว่ของพลังเพียงน้อยนิด รินก็จู่โจมเข้ายึดครองควบคุมจิตใจของเขา เมื่อไพ่เปิดออกพวกนั้นก็ส่งเสียงโห่ร้องออกมาด้วยความยินดีที่แทงถูก ทว่าเมจากับพวกไม่อยู่แล้ว ทั้งหมดปรากฏตัวกลับมาที่แพนโทริน เมจายังไม่หยุดหัวเราะขณะที่เฟมีสีหน้าเคร่งเครียด รินยังหอบหายใจอยู่เธอกับฟาก้าวเดินตามมาข้างหลัง เมจาเดินไปที่แผ่นหินใหญ่ริมสนามใต้ร่มไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง เขาทรุดนั่งลงแล้วล้วงเอาชิปเครดิตออกมานับด้วยความเบิกบานใจ เยี่ยมจริงๆพลังหยั่งรู้ของเธอเป็นประโยชน์มาก ฉันไม่ได้สนุกตื่นเต้นอย่างนี้มานานแล้วเมจากล่าว ทั้งส่งชิปส่วนหนึ่งให้รินเมื่อเด็กหญิงเดินมาถึง แต่รินยังใช้กับพวกรูเรตหรือพวกเครื่อง slot machine ไม่ได้นะ พวกนี้เป็นแบบสุ่มเราเดาใจเครื่องกลไกไม่ออกหรอก ไม่เหมือนพวกไพ่กับลูกเต๋านี่ถ้ารินได้พลังนี้แต่แรก ก็มีทางหาเงินรักษาแม่ได้สบายแล้วรินยังคุยโอต่อ เฟที่นิ่งเงียบด้วยความกดดันมานานเริ่มทนไม่ได้ ฟารับรู้ถึงรังสีอำมหิตจากตัวเฟทันทีเขาเริ่มขยับถอย พอได้แล้วทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นี่แหละ อะไรกันท่านเป็นถึงปรมาจารย์ทำไมเห็นดีเห็นงาม พาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้เข้าไปในสถานที่อบายมุขอย่างนั้นได้ เฟโวยวายเสียงดังเมจาคล้ายเริ่มรู้สึกตัวว่ามีเฟอยู่ด้วย แต่รินสะดุ้งโหยงเธอรีบคว้าชิปส่วนแบ่งแล้วลุกขึ้นวิ่งหนี เฟรีบดึงปกเสื้อด้านหลังไว้ หยุดนะแม่ตัวดีจะหนีไปไหนฉันยังด่าไม่จบเลย เฟร้องว่าทั้งดึงตัวไว้แน่นแต่รินยังดิ้นไม่ลดและทำเอาฟาเริ่มลังเล มันก็แค่การทดสอบพลังเท่านั้นไม่มีอะไรมากหรอกนะเฟเมจายังยิ้มอย่างใจเย็น เขาหันมาไกล่เกลี่ยได้สองคำก็หันไปนับชิปของตัวเองต่อ ทำเอาเฟหงุดหงิดจนทำอะไรไม่ถูก รินก็หันมากระทืบปลายเท้าเธอทำให้เฟร้องเสียงดัง เธอจำต้องปล่อยมือให้เด็กสาวจอมแก่นวิ่งหนีไป ฟาได้โอกาสก็รีบวิ่งตามไปอีกคนทั้งสองสหายจึงพากันลับหายไปหลังพุ่มไม้หนา โอได้ไม่น้อยเลยคราวนี้เมจาสรุปเมื่อนับเสร็จ เขาหันมาเห็นเฟยกำลังนั่งถอดรองเท้าออกบีบนวดที่ปลายนิ้วข้างที่ถูกลอบทำร้าย จึงเดินยิ้มเข้าไปหา นั่งเด็กบ้าจับได้คราวหน้าแม่จะเล่นงานให้เข็ดเลยเสียงเฟยบ่นว่าไม่ขาดปาก ไม่เอาหน้าเฟยอย่าโกรธไปเลยเด็กๆก็ซุกซนอย่างนี้แหละ เมจาพยายามปลอบเฟยยังมองดูเขาตาขวางทั้งทำปากขมุบขมิบ อาจารย์คงได้ไม่น้อยเลยละสิอย่างนี้แม่นั่นคงสอบผ่านฉลุย เฟยประชดขึ้นทว่าเมจายังดูปลอดโปร่งสบายอารมณ์ มันไม่เกี่ยวกันสักหน่อยหนูรินมีพลังอย่างรู้ที่แก่กล้า เธอสมควรเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวสายฟ้าโดยชอบธรรมอยู่แล้วเมจายอมรับ ทีนี้เรียกหนูรินเชียวว่าแต่ท่านจะเอาชิปพวกนั้นไปทำอะไร พวกเราไม่ต้องใช้เงินสักหน่อยเฟต่อว่าแล้วสอบถามไป เราไม่ต้องใช้แต่พวกเด็กๆต้องใช้ ฉันว่าจะให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับการมาเยือนแพนโทรินเมจาเอ่ยตอบ การทดสอบเสร็จสิ้นหมดหน้าที่ฉันแล้วเมจาบอกกล่าวก่อนสลายร่างหายไป ปล่อยให้เฟยอยู่ตามลำพังเธอเริ่มหันมองรอบตัว อ้าวหายไปไหนกันหมดแล้วพวกลิงจอมซนพวกนี้ เฟยเริ่มหงุดหงิดต่อเมื่อไม่เห็นแม้เงาของเด็กทั้งสอง จุดที่พาวีรายืนดูอยู่เป็นดาดฟ้าชั้นบนสุดของหอคอยที่เธอพักอาศัย พาวีรากำลังสนใจกับร่างของเด็กชาย ที่นั่งพรึมตะลอยตัวนิ่งอยู่ในดวงแสงกลางอากาศว่างเหนือป่าดงดิบในหุบเขา โดยมีพวกตัวประหลาดอีกกลุ่มกำลังเคลื่อนไหวทำลายแมกไม้ในป่านั้นให้หักโค่น เฟพลันปรากฏตัวขึ้นตามด้วยฟากับรินเฟหันไปมองตาขวาง ตามมาทำไมกันเฟถามเสียงแข็ง ฟารีบเบนสายตาหลบขยับไปที่ขอบดาดฟ้าอีกด้านแต่รินกลับสวนไป เรามาดูเพื่อนของเราไม่ได้ตามเจ๊มาซะหน่อยเฟยิ่งฉุนเฉียวหนัก แต่ก่อนที่จะโต้พาวีราพลันหันมาส่งสัญญาณให้เงียบเสียงก่อน และเธอก็หันไปดูการปะทะพลังข้างล่างต่อด้วยความสนใจ เฟถลึงตามองรินที่จ้องตอบอย่างไม่กลัวเกรง ฝากไว้ก่อนเธอยีตัวแสบเฟพยายามส่งเสียงให้เบาที่สุดทั้งชี้นิ้วประกอบ รินก็แลบลิ้นใส่แล้วรีบเดินไปชะโงกหน้ายืนดูใกล้ๆฟา เฟค่อยเบนความสนใจไปที่การทดสอบบ้าง เด็กคนนี้ไม่เลวทีเดียวเขามีพลังและความมุ่งมั่นที่สูงล้ำโดยเฉพาะความรักที่มีต่อธรรมชาติของเขานั้นแรงกล้าไม่มีประมาณจริงๆพาวีราชมเชยพร้อมรอยยิ้มชื่นชมเฟดูสงบลงเมื่อแลเห็นถึงความพยายาม ที่มาอีทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายตลอดเวลา เขากำลังเสริมพลังให้ผืนป่าเพื่องอกเงยแมกไม้ใหม่ขึ้นแทนที่พวกที่ถูกทำลาย ทำไมเขาไม่หาทางหยุดยั้งพวกผู้รุกรานเหล่านั้นเฟยยังไม่ค่อยเข้าใจ คำถามของเฟย์ทำให้เด็กทั้งสองหันความสนใจมา เป็นเพราะโจทย์ที่ฉันตั้งให้นะฉันถามเขาว่า ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติเขาให้ความสำคัญกับสิ่งใด ธรรมชาติสร้างมนุษย์ขึ้นและหล่อเลี้ยงจนเติบใหญ่ พวกเขาก็แพร่เผ่าพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นตลอดเวลา จึงย่อมต้องอาศัยทรัพยากรจากการเบียดบังเอาจากธรรมชาติผู้ก่อกำเนิดหนักขึ้น เขาจะทำอย่างไรจะทำลายพวกมนุษย์เพื่อรักษาธรรมชาติที่งดงามไว้ หรือปล่อยให้มนุษย์ทำลายธรรมชาติที่เขารัก พาวีราพูดถึงปัญหาที่มาอีกำลังเผชิญอยู่เฟนิ่งฟังด้วยความสนใจ ในที่สุดเขาจึงเลือกที่จะรักษาทั้งสองไว้ โดยทุ่มเทพลังตัวเองเข้าเสริมธรรมชาติให้เท่าทันการทำลายของมนุษย์ หรือนี่ไม่ใช่ความพยายามที่ไร้ค่าและแสนจะดื้อดึง เฟเปรยขึ้น ถูกต้องเขารู้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามวิถีของธรรมชาติ เขากล่าวว่าเป็นปกติที่มารดาผู้ให้กำเนิดย่อมต้องบำรุงเลี้ยงบุตรของตนให้เติบใหญ่ ไม่ว่าจะต้องสูญเสียแม้เลือดเนื้อและชีวิตของตนธรรมชาติก็เป็นเช่นนั้น สำหรับเขาในฐานะลูกคนหนึ่งก็ขอทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด แม้จะถูกตราหน้าว่าโง่งมสิ้นคิดก็ตาม ภาวีราพูดถึงความคิดของมาอี แววตาของนางเปี่ยมด้วยประกายแห่งความชื่นชมเฟเริ่มพยักหน้าเข้าใจ และถ้าลูกทุกคนคิดได้เช่นนี้ผู้เป็นแม่ก็ไม่ลำบากแล้ว เป็นปรัชญาความคิดที่สูงส่งยิ่งนัก เฟยอมรับเธอดูมีอารมณ์ดีขึ้น แต่พอเหลือบไปเห็นรินเธอก็รีบสะบัดหน้าค้อนใส่ทีหนึ่ง รินมีอาการตกใจในตอนแรกพอนึกได้ว่าทะเลาะกันอยู่ก็รีบค้อนกลับบ้าง ขณะที่ฟาหันไปทางภาวีรา ผมอีกคนที่เห็นด้วยกับมาอีฟากล่าวแล้วยื่นมือไป แนวป่าที่ถูกทำลายไปเป็นแถบกว้างพลันเริ่มสดเขียวขึ้นอย่างรวดเร็ว รินหันมาเห็นก็รีบช่วยส่งพลังให้มาอีอีกแรง มาอีพลันรับทราบเขาเงยหน้าหันมามอง ก็เห็นเพื่อนทั้งสองกำลังจ้องมองมา ฟารินมาอีเรียกขึ้นในความคิด ลุยเละเลยมาอีฉันกับฟาจะช่วยเธอเองรินสื่อความคิดบอกมา มาอีพลันมีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นพลังของเขาพลันเบิกบานออกเป็นร้อยเท่าพันทวี ป่าทั้งผืนพลันสดเขียวขจีขึ้นอย่างรวดเร็วภาวีราเห็นดังนั้นจึงโบกมือคราหนึ่ง พวกผู้แสงที่เธอสร้างขึ้นก็พลันสลายหายไป พร้อมร่างของมาอีที่มาปรากฏบนยอดหอคอยไมรีบก้าวเดินเข้าไปจับมือกับสหายทั้งสอง เธอเก่งมากมาอีฉันยอมรับอย่างจริงใจ เธอผ่านการทดสอบของฉันแล้วโดยสมบูรณ์ยิ่งภาวีรายืนยัน เฟยค่อยระบายลมหายใจออกมาเธอขยับเข้ามาหาพวกเด็กๆทั้งพยักหน้ายิ้มยิ้ม พวกเธอขี้โกงน่าไม่อายที่ล่อส่งพลังช่วยเพื่อน แต่เอาเถอะเมื่ออาจารย์ภาวีราไม่ถือสาฉันก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกันเฟยเปรยขึ้น ก่อนจะหันไปทางรินเด็กหญิงเริ่มทำท่าเตรียมพร้อม ไม่ต้องกลัวหรอกวันหน้าเธอกับฉันยังต้องเจอกันอีกนาน แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ว่างเล่นกับเธอจึงขอสงบศึกไว้ชั่วคราวตกลงไหมเฟย์กล่าวพร้อมยื่นนิ้วก้อยให้ริน เด็กสาวมองดูอย่างครุ่นคิดสักพักก็แย้มยิ้มออกมาทั้งยื่นนิ้วมาเกี่ยวตอบ ก็ได้สงบศึกชั่วคราวรินกล่าว ฟาระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ขณะที่มาอีเริ่มมีอาการงุนงงหนักคล้ายจะยังตามไม่ทันเขาค่อยขยับเข้ามาใกล้ฟา สงบศึกอะไรกันเหรอมาอีอดกระซิบถามไปไม่ได้ เรื่องของพวกผู้หญิงนะเราไม่เกี่ยวฟาเข้าไปกระซิบบอก มาอีแม้ยังไม่หายข้องใจแต่ก็จำยอมรับเฟย์ค่อยหันไปยิ้มให้ ใช่ฟาพูดถูกนี่มันเรื่องของผู้หญิงเขา ผู้ชายไม่เกี่ยวเข้าใจมะเฟย์ช่วยสนับสนุนก่อนเงยหน้ามาทางพาวีรา พวกเราจะไปดูการทดสอบที่เหลือขออำลา เฟย์ออกตัวแล้วพาเด็กๆทั้งสามสลายร่างจากไป พาวีราค่อยหันมองตามไปยังทิศทางของหอคอยแห่งนาเทีย จบตอนพลังเนตรมหาเวท